ครับวันนี้จะมากินตำป่านะ อันนี้ตำป่าป้านางนี่ร้านที่ผมซื้อประจำนะป้านางหน้าหมู่บ้านไดมอนด์วิวครับเขาให้เยอะมากฮะอันนี้50 บาทดูครับ เน้นๆเลย พอตเตอร์ชอบมากครับพริก3 เม็ดนี่เดี๋ยวกินคู่กับแคบหมูนี่ครับแคบหมูเจ้อ้อนตลาดนานาเจริญนะ นี่วันนี้ผมไม่ได้แคบแบบมีหนังแต่เป็นหมูกระจกคล้ายๆหมูกระจกฮะ คือวันนี้ไปช้าแคบหมูที่เป็นกากหมูหมดก็เลยได้มาแค่นี้นะฮะ นี่ร้านเจ้อ้อนแคบหมู ตลาดนานาเจริญนะ เดี๋ยวเรามากินคู่กันนะ เจอแคบหมูไปลูก นี่ จัดไปเลย นี่ลองชิมแคบหมูกันนะ แคบหมูพี่อ้อนนี่อร่อยเด็ดที่ตลาดนานาเจริญเลยนะถือว่าเด็ดเลยร้านนี้ โคตรกรอบแล้วก็เค็มกำลังดีนะ ใครอยู่แถวนี้ ลองไปซื้อชิมได้นะ แคบหมูพี่อ้อนนี่ถือว่าเด็ดเลย ทั้งแคปไร้หนังแล้วก็หมูกระจกแบบนี้นะ โคตรเด็ดเลยอ่ะอีกสักนิดนึงอร่อยจริง เอามาชิมครับ ตำป่าป้านางไปจัดไป กินคู่กับแคบหมูเจ้อ้อนนะ โคตรเด็ดอ่ะ พอตเตอร์ชอบมากครับเมนูนี้ ตำป่าเขาให้เยอะมากครับร้านนี้ ป้านาง ยังเด็ดนะฮะ เนี่ยลองแคบหมูนะ แคบหมูเจ้อ้อนตลาดนานาเจริญ โคตรเด็ด เขาจะกรอบแล้วก็เค็มกำลังดีนะ ของพี่อ้อนเนี่ยโหอร่อยทุกเมนูเลย ร้านเจ้อ้อนจะมีทั้งแกงใต้ มีข้าวเกรียบ ทอดมีแคบหมู มีขนมจีนโอ้เยอะครับใครอยู่แถวๆนี้ลองไปซื้อทานดูนะอร่อย อย่างแกงใต้นี่ก็เด็ดเลยครับ ผมเป็นลูกค้าประจำกันเลย ทั้งแกงใต้ทั้งแคบหมูนี่โอ้โห ถ้าพูดถึงแคบหมูนึกถึงก็ต้องนี่เลยครับร้านเจ้อ้อนแคบหมู ตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2นะ ไปครับหมูไป เอาจัดไปต่อครับ ตำป่าป้านาง นี่เขาให้แบบไม่ห่วงเลยนะหมูยอเนี่ยโอ้โหแบบชิ้นใหญ่ๆหอยนะหอยโอ้โห นี่เขาเรียกอะไรหอยเชอรี่หรือหอยอะไรทักอย่างเนี่ย ดูให้ หอยเชอรี่นะ แล้วหมูยอดูชิ้น ปูอัดครับ ร้านนี้ขายดีมากครับ จัดไป กินคู่ครับหมูนะยังเด็ดเลย ทำด้วยผัก